สวยมาแล้วพี่น้อง โอ้ย ห่างยะอยากกินข้าวแห้ง เอามาเบิ่งไก่เนาะ อาหารสวย คือสิแม่นเอาอันไข่ไก่นี่แหละเนาะไปกินสวยนะ ตอดมือ ยานแต่ไก่ตอดมือ เอา เอา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ซ้ำนี้พอละติเนาะกินสวย บ่กินหลาย พอได้กินอยู่เนาะเบิ่งนี่นะเบิ่งดู เบิ่งตัวนี้มีจักหน่วย บ่ได้เข้ามาจักเทื่อเด้อไก่ เบิ่งตัวนี้นี่นะ โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้มีมากน้อยเบิ่งนี้ ไข่ไก่ฮะเคยเห็นเด้ เออ โอ้ยมาเบิ่งหมอไข่กันเด้อพี่น้องเด้อ ต้มไข่อยู่ไห้อยู่หน้าหุ่นน่ะ ป้าฮ้อน นี่นี่นี่กำลังพดเลยไข่ไข่มุกไข่มุกเด้อ โอ้จีมักเพชรเกียมแล้วจีมักเพชรเกลือเป็นนัวเกียมแล้วเด้อ โอ้ย เออเป็นตาเซฟค่ะไข่มุก ให้อยู่นาเนาะพี่น้อง โอ้เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด นี่แน่ไก่ กู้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 อ่ะ กู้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 อ่ะ กู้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 อ่ะ นะเลี้ยงไก่เลี้ยงลูก เลี้ยงลูกนี่ก็เออคือว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยเด้อไก่นี่นะเด้อเราจะบ่ได้แยกเนาะเพราะว่าเราจะปล่อยให้แม่เลี้ยงเองเลย เนาะให้แม่เลี้ยงเอง แม่ไก่นี่ก็เลี้ยง ลูกไก่เอง อืมเบิ่งพี่น้อง ไก่ก็ย้านคนเด้เนาะ กู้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 อ่ะ อันนี้ลูกไก่เด้อ เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบนำแม่ไปเลย สวยมาแล้วพี่น้องโอ้ยห่างยะ อยากกินข้าวแห้ง เอามาเบิ่งไก่เนาะ อาหารสวย คือสิแม่นเอาอันไข่ไก่นี่แหละเนาะไปกินสวยนะ แม่มันกำลังโมบอยู่พี่น้อง เบิ่ง ไก่ฟักไข่ จุกเอา ตอดมือ ยานแต่ไก่ตอดมือ เอา เอา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ซ้ำนี้พอละติเนาะกินสวย บ่กินหลาย กินจังหกเจ็ดหน่วยนี่พอเนาะไข่สองหังหาหังละน้อยเบิ่งนี่นะ จงไว้ได้พี่น้องเอ้ยจงไว้ให้มันออกไก่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเออยังมีแปดหน่วย ฝักต่อเด้อ คำหือออกลูกหลายๆเลี้ยงอยู่ให้อยู่หน้าเนาะ ได้ไข่แล้วไปเบิ่งหังนั้นเดี๋ยวก่อนเนาะคันมีหลายก็เอาอีกคันบ่มีหลายก็บ่เอา ว้าวอาหารช่วย อยู่เหียงนา บ่ได้มา หลายมือแล้วเหียงให้เหียงนาหกไปแล้ว อันนี้ตัวบ่หันไข่กินเขาอยู่ ก็มีหลายตัวอยู่แต่ว่ามัน ไปซอกหากิน กินข้าวอยู่ตามกลางนาเนาะ เบิ่งก่อนพี่น้องอีมีไข่บ่ ไปเบิ่งก่อนมีไข่บ่เจ้า เออโอ้อันนี้ฮะหังนี้โป๊ดแล้ว เอออันนี้มีไก่มูบอยู่มีแม่มูบอยู่โอ้ไข่ออกมานี่แล้วพี่น้อง ไข่ พอได้กินอยู่เนาะเบิ่งนี่นะเบิ่งดู เบิ่งตัวนี้มีจักหน่วย บ่ได้เข้ามาจากเฮือเด้อไก่ เบิ่งตัวนี้นี่นะ โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้มีมากน้อยเบิ่งนี้ ไข่ไก่ฮะเคยเห็นเด้ เออมีมักน้อยๆกว่าหมู่นี่นะ คือสิบ่มีลูกลงเนาะเพราะว่าแกน้อยเกินหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเออแปดกับหน่วยน้อยนี่เด้อ โอ้ จงไว้ข้างละแปดหน่วย ตัวนี้ไข่น้อยเนาะบ่ไข่หลาย อันนี้มันไก่ ไก่ดำเนาะเป็นตัวสีดำ ไข่ก็ไข่ พิเศษอีก มีไข่ หน่วยหนึ่งเนาะบ่คือหมู่หน่วยน้อยๆ ผู้ใดเลี้ยงไก่ลาดก็อาจจะเคยเห็นเนาะไข่แบบนี้เนาะ โอ้ยห่วงไข่ห่วงไข่ ห่วงไข่ บัดนี้เราก็สิไปต้มไข่เนาะกินข้าวสวยก่อน อยากกินข้าวแห้ง โอ้ยเห็ด นี่มันเห็ดหยังเนี่ย เห็ดหยังพี่น้องเห็ดหยัง บ่เคยกินเนาะบ่เอาเลย โอ้ยมาเบิ่งหม้อไข่กันเด้อพี่น้องเด้อ ต้มไข่อยู่ไห้อยู่หน้าพุ่นน่ะ ป้าฮ้อน นี่นี่นี่กำลังพดเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย พดแห้งแฮะว่า ไข่เนาะต้มไข่ไก่ไข่ ไข่ไก่ไข่มุกไข่มุกเด้อ โอ้จีมักเผ็ดเกียมแล้วจีมักเผ็ดเกลือเป็นนัวเกียมแล้วเด้อ เอออยากกินข้าวแห้งละกินต้มไข่เนาะอาหารช่วย แล้วสุกแล้วเตรียมกินข้าว